สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้นะนะครับท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งสอง return แล้วครับท่านโดยตำรวจนั้นก็ยังปรึกษาอยู่นะครับท่านผู้ชมว่าจะใช้กับใครบ้างนั้นเบื้องต้นแพมแพมพัมพัมเข้ามาครับท่านว่าอาจจะโดนถึงสามสิบคนนะครับท่านโดยวันที่ยี่สิบห้านี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนั้นต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณตรงนี้ครับท่านสำหรับ สองแสน คนติดตามนะครับท่านส่วนประชาชนอะไรที่กำลังเพิ่งเคยเข้ามาฟังหรือฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามนั่นแน่กดติดตามอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ขึ้นเป็น top six top seven ของร้อยช่องทรงอิทธิพลของการจัดอันดับของน็อกแล้วนะครับสำหรับช่อง Nut View นั้นก็อาจจะสะเทือนต่อมเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นปัญหาความขัดแย้งของสังคมนั้นดูเหมือนว่าจะคาราคาซังครับท่านเนื่องจากว่าประชาชนหลายนั้นออกมาขับไล่ประยุทธ์กันอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเรียกว่า ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้วนั้นสำหรับประชาชนทั้งหลายนั้น ก็ทำให้ผมหวนนึกไปถึง ไอ้ขี้แพ้นะครับท่านโดยพรรคไอ้เทือกนั้นก็ได้มีการเชิดชูประยุทธ์อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวในการเลือกตั้งนั้นมีการเลี้ยงโต๊ะจีนต่างๆนานา สามสิบสี่สิบ ล้านใช่กับแม่มันนั้นนะครับท่านผู้ชมได้สสมาหกคนก็นับว่าเป็นความอับอายนะครับท่านกระจอกขายขี้หน้าอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวและไม่ทราบว่ามันไปขุดรูอยู่หรือเปล่าโดยในสมัยที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังเป็นนายกนั้น ก่อนที่จะเป็นนายกนั้นนะครับท่านผู้ชมไอ้เทือกก็ได้บอกว่าถ้าเกิดแพ้ยิ่งลักษณ์รอบนี้นั้นจะไปขุดรูอยู่ไม่ทราบว่ารูแม่มันหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านแต่ที่แน่ใจคือตอนนี้ผมกำลังแถลงข่าวอยู่ครับท่านโดยพวกแพ้เลือกตั้งทั้งหลายมึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยอันนี้ไม่ได้หมายถึงไอ้ชังชาตินะครับท่านโดยพรรคของประยุทธ์นั้นนะครับท่านผู้ชมพรรคไอ้สวัสดิ์สองร้อยห้าสิบตัวนั้น ก็ตอนนี้โดนกดดันอย่างหนักครับท่านจากประชาชนและคณะราษฎรนะครับท่านขับไล่กันอย่างชั่วนาตาปี ส่วนไอ้พวกพรรคแมลงสาบนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกพรรคภูมิใจไทยอะไรพวกนี้นั้นตอนหาเสียงนั้นก็บอกว่าจะไม่เอาประยุทธ์ครับท่านเพราะถ้าเกิดบอกเอาประยุทธ์นั้นจะไม่มีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งความชิบหายหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจตามที่ประชาชนหลายบอกมาแบบนั้นผมก็บอกเขาว่าถูกต้องแล้วเว้ยนะครับท่านใช่ไหมอ๋อเออใช่นะครับท่านผู้ชมก็สร้างความชิบหายวายป่วนอย่างชั่วนาตาปีครับท่าน และตอนนี้นะครับท่านผู้ชม การชุมนุมที่อักษาเมื่อวานนั้นคนเสื้อแดงจำนวนมากนะครับท่านผู้ชมก็ได้เข้าร่วมครับท่านต้องจับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นี้นั้น โดยปัจจัยใดทำให้ประยุทธ์ถึงเปลี่ยนท่าทีใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นโดยมีการอ้างว่ามีประชาชนหลายเรียกร้องนะครับท่านผู้ชมให้เอาหนึ่งหนึ่งสองนั้น return กลับมาครับท่านเรียกว่าเป็นการเตะหมูเข้าปากหมาหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่าน โดยทำเป็นมาออกบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ในใจนั้น ก็เตรียมจะใช้แล้วครับท่านหรือไม่ก็เฮ้ยเฮ้ย ทำไมวะ ทำไมตูมึงทำไม มีอะไร เฮ้ยมึงไปแจ้งความหนึ่งหนึ่งสองหน่อยสิเดี๋ยวใจนั้น ฮะแจ้งเป็นนั้นเลยเหรอก็อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่ามันก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้เป็นเรื่องโกหกนะครับท่านผมแต่งขึ้นเองนั้น ก็เป็นที่จับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ อี เอ ออกมาหาซีนอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเรื่องของตัวเองนั้นไปถึงไหนแล้ว ตัวเองยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเลยตอนนี้ก็ได้ไปแจ้งครูใหญ่ขอนแก่นครับท่าน โดย อี เอ หีบศพนะครับท่านผู้ชมเทพนมดวงจำปาและสุริยาหีบศพอย่าเพิ่งน้อยใจไปอย่าเพิ่งเข้ามาเป็นโฆษณาตอนนี้เพราะประชาชนหลายที่มาฟังช่องผมนั้นจะไม่รีบด่วนตายไปในไม่ช้าอย่างแน่นอนต้องไปเผาประยุทธ์ก่อนเลยไม่ใช่ไม่ใช่โดย อี เอ ขึ้นลงพักโพธารามแจ้งความมหนึ่งหนึ่งสองเอาผิดครูใหญ่ขอนแก่นนะครับท่าน ก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับอีหอกหีบศพนี้นั้นแนะ ไปงานศพต่างๆนานานั้นระวังจะกลายเป็นศพเสียเองหรือว่าเป็น งานศพที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญนั้นรอบหน้าอาจจะ ได้จัดงานของตัวเองก็อาจที่จะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมก็มีประชาชนหลายนั้น เรียกร้องกันมาเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวบอกว่าเมื่อไหร่เอจะไอ้นั้นไปนะครับท่านผมก็ไม่สามารถจะตอบได้ครับท่านส่วนบุคคลผู้พ่ายแพ้มืออาชีพนะครับท่านผู้ชมแว่เงยว่าจะไม่พูดถึงแล้วนั้นโดยแพ้อย่างเชี่ยวชาญกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่ไม่ทราบว่าจะต้องพูดอย่างไรต่อไปดีนั้นสำหรับแพ้นะครับท่านโดยอยากจะมีโมเมนต์แห่งความพ่ายแพ้แบบนี้มั่งจังนั้นก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมนั้นอุ้ยถ้าเกิดลงสสนะอาจจะได้หรือไม่ไม่รู้แต่ที่แน่ใจคือไอ้ชังชาติครับท่านแม่มึงเอ้ยไม่มีคนเลือกนะครับท่านก็ได้ออกมาหาที่ยืนอย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่พื้นน้อยลงทุกทีครับท่านโดยก็มีสื่อสำนักเดียวครับท่านที่บล็อกไม่ค่อยไปคือสื่อไทยโพสต์นี่นะครับท่านโดยไอ้หมอชังชาติครับท่านจับไตปูดข่าวรัฐประหารเบื้องหลังม็อบสามนิ้วหวังปิดเกม แล้วมันหนักหัวแม่มันจะไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตายแล้วนะครับท่านก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแค่หน้ามันนั้นผมก็ระลึกได้ถึงความพ่ายแพ้นะครับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยมันจะแพ้อีกแล้วเว้ยหลังจากที่เห็นหน้ามันนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่หน้ามันและจะมีสิวนะครับท่านโดยความแค้นยังคงฝังตรึงดีว่าตอนนี้สิวเริ่มหายไปแล้วหลังจากที่โดนฉีด ที่รัฐสภานั้นนะครับท่านผู้ชมจากหน้าเนียนๆใสๆนั้นก็คล้อยไปเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านและตอนนี้ก็กลับมาสภาพดีเหมือนเดิมนั้นก็อาจที่จะทำให้สาวๆนั้นกลับมาแย่งผมกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมและต้องกราบขอบพระคุณสำหรับทุกคำอวยพรสำหรับเมื่อวานนี้นะครับท่านส่วนสาวๆที่จะมาแย่งกันนั้นต้องจับตามองอีกทีว่าจะแย่งกัน ไม่เอาหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจแต่อันนี้มติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาครับท่าน อมรัตน์อมรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเกือบลืมชื่อเลยเว้ยโดยบอกประยุทธ์ครับท่านเมื่อไหร่มึงจะตายไม่ใช่ไม่ใช่อมรัตน์บอกประยุทธ์ตอนนี้ม็อบสร้างบันไดลงให้แล้วรีบลงสวยๆนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะเป็นทรราชหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านโดยอมรัตน์ให้สัมภาษณ์ว่าสสอมรัตน์นะครับท่านตนรู้สึกว่าวันนี้มีคนเสื้อแดงมาเยอะเป็นพิเศษสำหรับม็อบเมื่อวานนั้นขณะที่เมื่อวานที่ไปแยกราชประสงค์จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักเรียนเลวครับท่านซึ่งไปบอกว่าอีณัฐพลมึงไปเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มีการขับไล่ณัฐพลทีปสุวรรณนะครับท่านเป็นไม่ใช่สสหีบศพเหมือนกับอีหอกนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นมาจากไอ้นกหวีดครับท่านหรือว่าลูกสมุนไอ้เทือกนั่นเองอ๋อในข่าวไม่เขียนไว้เว้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันออกมาจากใจนะครับท่านโดยสสอมรัตน์ให้สัมภาษณ์ว่าตนรู้สึกว่าวันนี้มีม็อบเสื้อแดงมาเยอะเป็นพิเศษขณะที่ของนักเรียนเลวนั้นก็สนั่นไม่ได้แพ้กันซึ่งตนมองว่าการต่อสู้ของ ข้อเรียกร้องในข้อเดียวกันตนจึงอยากมาสนับสนุน แต่มาสนับสนุนแบบเจียมตัวโดยจะมาอยู่วงนอกเพราะไม่อยากให้ภาพที่ออกมารู้สึกว่าอยู่เบื้องหลังม็อบเออกลัวจะกลายเป็นพลังไม่บริสุทธิ์อย่างไรก็ตามสำหรับเหตุการณ์การใช้แก๊สน้ำตาและการฉีดน้ำกับผู้ชุมนุมและเยาวชนตนมองว่าไม่ไปตามหลักการนะครับท่านบาบาบาว่ากันไปโดยประยุทธ์มึงออกไปซะ นอไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วเอ้ยประยุทธ์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายนะเว้ยเฮ้ยตาฝาดเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นโดยสสอมรัตน์บอกต่อครับท่านว่าความรุนแรงไม่เคยเกิดขึ้นจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงแก๊สน้ำตาการฉีดน้ำสีที่มีการผสมสารเคมีไม่ทราบว่ามันนึกถึงวันสงกรานต์และจะไปรดน้ำดังหัวกระบาลพ่อกับแม่มันหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ได้ไปฉีดให้หัวกระบาลพ่อกับแม่มันแต่อย่างใดครับท่านแต่เป็นการฉีดใส่หัวกระบาลพวกเรานะครับท่านโดยมีการฉีดน้ำตาแก๊สน้ำตาโดยฉีดน้ำในวันที่หน้าสภาตอนนี้ก็เข้าโรงพยาบาลมีพิษบาดแผลเรื้อรังทางฝ่ายรัฐบาลฝากไปบอกไอ้ประยุทธ์มึงเอาไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วฝากไปบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกด้วยว่าเขาสร้างบันไดลงให้กับมึงแล้วโอ้ยท่านแล้วให้มึงตายไม่ใช่ให้ท่านลงบันไดสวยๆตอนนี้ดีกว่าก่อนที่จะเป็นทรราชนะครับท่านผู้ชมโดยนี้ไม่ได้ตาฝาดนะเว้ยพวกไอโอสามร้อยนั่นเข้ามาฟังมึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวไปรายงานมึงให้ถูกต้องด้วยโดยบีเป็นไงบ้างหลายคนก็ถามกันมามากเหลือเกินครับท่านว่าไอบีนี่มันเป็นใครโดยไอบีมันก็เป็นรัฐมนตรีนกหวีดครับท่านที่อยู่กับไอ้เทือกมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยพูดชื่อไอ้เทือกแต่ละทีนั้นนะครับท่านผู้ชมเทือกแทบจะเฮือกสุดท้ายเลยครับท่านโดยต้องเค้นชื่อมันนะครับท่านผู้ชมออกมาจากติดจิตใต้สำนึกเลยนั้นโดยไอ้เทือกครับท่านแบบกับอีเอแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเสียงมันจะได้หนักแน่นหน่อยโดยเฉพาะมึงอย่าเพิ่งตายก็จะต้องใช้คำให้มันเน้นเสียงนะครับท่านก็อาจจะสะเทือนต่อมลอดช่องเล็กน้อยถึงขนาดหนักหรือจะไม่สะเทือนนั้นก็ชักกับแม่ไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่คิดถึงไอ้กลางภูเก็ตนั้น ผู้ที่ก่อนที่จะ มีการปะทะกันหน้าสภานั้นก็ได้ไปขึ้นตะเล็ดแต๊ดนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเกณฑ์มาจากหลักสี่หรือเปล่านั้นหลายคนบอกไปที่ผมก็บอกว่าอย่าไปว่ามันอย่างนั้นครับท่านโดยมงคลกิจนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ออกบอกมาว่าอย่าไปเลยหน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั้นแนะให้ไปบ้านไอ้ประยุทธ์มันดีกว่า อ๋อให้ไปบ้านพลเอกประยุทธ์แทนนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้สิจ๊ะนั้นอดรนทนไม่ได้ครับท่านโดยอันนี้โอ้โหอะไรวะไทยโพสอีกแล้วครับท่านเฮ้ยทำไมมันบล็อกไม่ไปวะ โดยคู่แค้น ศิระเตือนมงคลกิจหุบปากยุ่งม็อบชุมนุมหน้าบ้านพรรคนายกครับท่านแจ้งเข้ามาวันนี้เลยยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับท่านเวลาเที่ยงครึ่งอุ้ยหวังจะฝากตัวรับใช้นายครับท่านเอาหน้าอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวนั้นแนะไอ้กลางภูเก็ตมึงอย่าเพิ่งยิ้มไอ้สอสอไฟดับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นสอเออนึกขึ้นได้นะครับท่านเทพไทยเสนพงศ์ไม่ใช่เทพไทยที่เป็นยาสมุนไพรที่โฆษณานั้นได้ออกมาบอกครับท่านเมื่อประมาณปีที่แล้วนั้นบอกว่า ไอ้ทหารเลวแดดเดียวนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่สส แดดเดียวเป็นทหารเลวหน้าค่ายพวกแม่ทัพนายกองเขาจะคุยกันก็จะคุยกับประยุทธ์เว้ยไอ้พวกทหารเลวหน้าค่ายนั้นอย่ามายุ่งครับท่านโดยสสเทพไทยนั้นก็ได้ออกมาบอกแบบนี้ครับท่านแต่วันนี้ครับท่านในสิจ้านะภูเก็ตสสไฟดับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยแต่แล้วกล่าวถึงกรณีที่มงคลกิจนะครับท่านผู้ชมสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อพรรคปัดเศษสสไทยทีวิไลอะไรของมันนี้แนะนำกลุ่มคณะราษฎรหกสามไปชุมนุมที่บ้านไอ้ประยุทธ์เลยดิไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่อืม หน้าบ้านประยุทธ์นะครับท่านเออดีกว่าไปชุมนุมที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องยุยงให้คนไปกระทำความผิดต้องรับผิดชอบด้วย อะไรก็บาบาบาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชม ไรสิจ้ามันมาสวนตรงไหนวะก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็ออกมาหาซีนเรื่อยๆครับท่านโดยความเป็นคนนี้นะครับท่านผู้ชมสามัญสำนึกนั้นค่อนข้างที่จะหาได้ยากจากคนบางกลุ่มนะครับท่านหลังจากที่นักเรียนเมื่อวานนั้น ได้ออกมาถือป้ายนะครับท่านผู้ชม ที่ม็อบเอ่ออะไรวะนักเรียนเลวนั้นนะครับท่านว่าถูกอาจารย์จุดๆคุกคามจุดๆต่างๆนานานั้นก็ส่งผลให้เอ๋ทนไม่ไหวครับท่านไม่ทราบว่ามันเป็นฮิสทีเรียหรือเปล่านั้นก็อย่าไปว่ามันแบบนั้นครับท่านได้เดินทางไปแจ้งความน้องคนนั้นก็บอกว่าจะกับแม่มึงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วไม่ตามฝ่าด้วยเฮ้ยอันนี้ความในใจมันหลุดออกไปนะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าไม่ได้สนใจอีเอสักเล็กน้อยถึงปานกลางเลยครับท่านโดยมันจะไปแจ้งความอะไรนั้นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนนะครับอุ้ยตายแล้วตายแล้วคำหยาบครับท่านไม่ดีนะครับท่านผู้ชมโดยผมพูดให้รู้ว่าคำนี้คือคำหยาบนะอย่าเอาไปพูดกันนะเด็กๆที่มาฟัง รวมถึงสวัสดีป่าชั้นทั้งหลายที่เข้ามารับฟังนะครับท่านผู้ชมและขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยสำหรับ สองแสน subscribe นั้นตอนนี้ขาดอีกไม่กี่ร้อยคนแล้วนั้นหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตัวเลขมันอัปเดตช้าตอนนี้อาจจะ สองแสน sub ไปแล้วก็อาจจะเป็นได้นะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้นสื่อประชาธิปไตยนั้นเราสมควรจะช่วยกันกดติดตามนะครับท่านโดยจะให้พวกสลิมลอดช่องนั้นมันจะอึ้งไปหรือไม่นั้นก็เล่นอิดบีไปก่อนครับท่านส่วนอันนี้จากเดลินิวส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมโดยป้องณวัฒน์นั้น ก็ได้ออกมาตอกกัดนะครับท่านผู้ชมโดย อี เอ หีบศพอีกแล้วนั้นโดยเดลินิวแจ้งเข้ามาครับท่านอ่านความจริงอ่านเดลินิวดูนัทวิวทุกวันณวัฒน์ต่อกับเอณวัฒน์ต่อกับเอจัดการตัวเองก่อนจะแจ้งความเด็กนะครับท่านผู้ชมแห่แชร์กระหึ่มโดยป้องณวัฒน์ อิสรไกรศีลพิธีกรชื่อดังโพสต์ภาพข่าวต่อกับอีเอหีบศพนะครับท่านผู้ชมแต่เขาเขียนว่าต่อกับปารีณาจัดการตัวเองก่อนแจ้งความเด็กใส่ชุดนักเรียนปมบัญชีทรัพย์สินป่าสงวนแสดงบรรทัดฐานทางกฎหมายส่วนไอวี มึงไปไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีอุ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมช่วงนี้มันตาฝาดบ่อยก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยป้องณวัฒน์ก็ได้ออกมานะครับท่านผู้ชมเป็นบุคคลที่ชื่นชอบในประชาธิปไตยครับท่านแม้ว่าจะเป็นเซเลบคนดังนะครับท่านผู้ชมกล่าวถึงอีเอสสหีบศพผู้ไปงานศพไม่หยุดยั้งแต่ยังไม่เป็นศพเสียเองเลื่อนแจ้งบัญชีทรัพย์สินพร้อมข้อความว่าเห็นวันนี้จะไปแจ้งความเรื่องเด็กใส่ชุดนักเรียน อย่าลืมเรื่องของตัวเองด้วยนะครับทั้งเรื่องแสดงรายการทรัพย์สินเรื่องป่าสงวนขอเรื่องกับปปชอีกแล้วเป็นถึงสสอีกสัตว์เอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตายแล้วเป็นถึงสส เรื่องพวกนี้สำคัญมากครับเอ้ยเออเมื่อกี้ตาฝาดคนจะได้รู้ว่าผิดหรือถูกเวลาเอามาจัดการเรื่องตัวเองบ้างก็ดีนะมึงอย่าไปเสือกเรื่องคนอื่นให้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะถือเป็นหนึ่งในบรรทัดฐานความเท่าเทียมการใช้กฎหมายและที่สำคัญคุณเป็นหนึ่งในคณะรัฐบาลที่ปล้นอำนาจมาเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมและทำการ เอ่อมีไอสวะสองร้อยห้าสิบตัวนำโดยไอประยุทธ์นั้นเป็นคนจิ้มนะครับท่านโดยนี้ไม่ได้เขียนแต่ผมอธิบายให้ ไอสวะสองร้อยห้าสิบตัวมายกมือให้เลยและเป็นสสนั้นเป็นถึงสส ไอควาย อ๋อไอควายไม่มีครับท่านก็เล่นอีบีไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวอีไอหีบศพนี้ผมก็ไม่อยากจะอะไรกับมันมากเท่าไหร่นั้นโดยทำไมมันเจอแต่ไทยโพสต์วะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยวันที่ยี่สิบห้านี้ใกล้เข้ามาถึงแล้วต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมจะไปจับอย่างอื่นมองนั้นก็ไม่น่าจะได้นะครับท่านเพราะสิ่งที่เราใช้มองนั้นคือดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจครับท่าน โดยช่วงนี้นั้นผมมีความสุขเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นพลเอกประยุทธ์นั้นหน้าตาอมทุกข์นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับคนที่ มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังหรือเปล่านั้นก็สร้างความให้ผมนั้นเกิดอาการเป็นสุขมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยอาจจะเป็นทรราชอีกไม่ช้าแล้วตามที่สสอมรัตน์บอกหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือ ยิ่งห้ามม็อบยิ่งบานครับท่านโดยประยุทธ์จะสูญเสียความชอบธรรมไปแล้วหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยก็มีกลุ่มเหลืองนะครับท่านผู้ชมออกมาปกป้อง พลเอกประยุทธ์หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยแต่ละจุดนั้นก็เป็นกระจุกอยู่กุยม้อยและได้มีการออกมาแฉของกลุ่มเสื้อเหลืองนะครับท่านผู้ชมว่ามีการโดนแกงแล้วก็โดนเทครับท่าน โดน อะไรว่ารถไม่ยอมมารับนะครับท่านที่ไปเพ่นพ่านอยู่กันที่หน้ารัฐสภานั้นมีการแย่งน้ำส้มนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับชีวิตนี้เกิดมาชั่วนาตาปีใช่กับแม่มึงเอ้ยไม่เคยเจอน้ำส้มนะครับท่านแย่งกันจนรถเข็นคว่ำครับท่านก็นับว่าเป็นความอัปริตวิปลาสนะครับท่านผู้ชม เศรษฐกิจดีไม่ค่อยมีจะแดกก็ยังออกมาปกป้องไอ้ประยุทธ์อีกนั้นก็นับว่าเป็นความทุเรศอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยพูดไปก็ลืมว่าตอนนี้ไอ้บีมันจับจ้องอยู่นะครับท่านโดยตอนนี้สิวเริ่มหายแล้วอืม ก็โดนน้ำฉีดนะครับท่านผู้ชม อาจารย์ออสนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าน้ำที่ฉีดนั้นผสมสารเคมีอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนั้นก็ไม่ทราบว่าวันสงกรานต์นั้นมันจะเอาน้ำแบบนี้ไปลดกระบาลให้กับผัวกับพ่อกับบ้านผัวกับพ่อกับแม่มันหรือเปล่านั้นก็อย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านเอ้ยแล้วกูพูดยังวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยหากมีสถานการณ์เร่งด่วน หรือไม่นั้นเดี๋ยวผมจะมาจัดแจงแถลงไขขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะครับท่านสำหรับเมื่อวานนี้นั้น ก็ขอบคุณมาณที่นี้สำหรับ สองแสน subscribe ด้วยครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะที่กำลังฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหลายคนบอกว่าทำไมพูดเร็วตอนนี้นั้นช้าๆก็ได้ครับท่านขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งกลาดแลนด์หรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจครับท่านจบข่าวสำนักงาน Nut View Report รายงานครับท่านสวัสดีนะครับท่านผู้ชมโดยเอเป็นไงมึงยิ้มใช่ไหมวะอ๋อเออไม่แน่ใจนะครับท่านลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ขอบคุณครับ